สวัสดีครับผมวุดดี้ชลบุรีกับพระลิชซิ่งชลบุรีสำหรับเพื่อนๆหรือใครก็แล้วแต่ที่ยังคาแคงใจอยู่ยังสงสัยอยู่ว่าเฮ้วุดดี้ซื้อแบบไหนพระหน้าลายแบบไหนคืออะไร พระหน้าลายเนี่ยสำหรับชาวบ้านเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะงงอาจจะไม่เข้าใจแล้วพระหน้าลายก็คือว่าผมเนี่ยเช่าพระทุกประเภททุกประเภทเดี๋ยวก็จะมีย้อนถามอีกว่าเฮ้ยเช่าทุกอย่างเหรอไม่ใช่นะครับผมพระที่มีราคาเล่นหากันสากลแต่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพระองค์ละ10 ล้านไม่จำเป็นต้องเป็นหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองคำไม่จำเป็นต้องเป็นหลวงปู่ทิมองค์ละ800,000คือพระพวกนั้นก็โชชาก็ชอบอยู่แล้วแต่ว่าความหมายของผมเนี่ยพระ 4,000 พระ 6,000 พระ300 300ไม่ได้รับแล้วกันพระ 1,500 แต่ว่ามีจำนวนหลากหลายเขาเรียกว่าหลายหน้าทุกวัดทุกเกจิที่วงการเล่นหากันแบบนี้ผมเช่าหมดไม่ใช่ว่าจะต้องเช่าเกจิสายใดสายหนึ่งคำว่าเล่นหน้าลายเนี่ยคือเล่นครอบคลุมเล่นหลายๆหน้าไม่ได้หมายความว่าต้องเหมาแบบเหมาบ้านก็มีอย่างนั้นก็ได้นะครับผมจะเหมายกกันเลยทั้งพระที่มีอยู่อยากจะเปลี่ยนหรืออยากจะขายทั้งพระบูชาทั้งอะไรผมได้ทุกรูปแบบเทรดไปเทรดกลับได้หมดอยากจะขายอันนี้อยากจะเก็บอันนี้ไว้พระไม่ว่าจะเช่ามาจากไหนเนี่ยจะเช่ามาจากเซียนหรือว่าจะเป็นพระมรดกเป็นพระที่เราเก็บไว้อะไรก็แล้วแต่นะครับผมหรือจะเช่าเก็บหรือเก็บเก่าสมัยก่อนแล้วก็ไม่ได้ติดตามราคาหรือแม้กระทั่งจะเช่าไว้สมัยใหม่ไปปิดในไลฟ์สดเข้ามาไปเช่าจากเซียนมาแต่เวลาจะเปลี่ยนหน้าพระเวลาจะขายเนี่ยปัญหานะครับผมย้ำเลยว่าปัญหาเนี่ยคือไม่รู้จะขายยังไงหมดเพราะว่าพระเนี่ยมันมีหลายเกจิบางคนเนี่ยซื้อเป็นภาษาเซียนเนี่ยเขาเรียกว่าซื้อเป็นซื้ออย่างเดียวแต่เวลาขายเนี่ยขายไม่เป็นเป็นประสบการณ์ผมเลยที่ว่าผมเจอแต่ละบ้านซื้อได้แต่เวลาขายไม่รู้จะขายยังไงคือขายได้เป็นบางองค์แต่ไม่สามารถขายได้หมดเป็นก้อนบางคนเช่าพระไว้
Okay. Okay. Okay.
7,000 5,000 40,000 20,000 ในกรณีที่เช่าไว้นะแล้วรวมๆกันเนี่ย800,000 รวมๆกัน2.5 ล้านอย่างเงี้ยเวลาจะขายเนี่ยขายได้ทีละองค์3องค์ขายได้ 7,000 องค์หนึ่ง 40,000 องค์หนึ่ง 80,000 องค์หนึ่งไม่ทันการแล้วก็ขายไม่ได้เงินก้อนเป็นเบี้ยหัวแตกผมเนี่ยให้จินตนาการเหมือนกับว่ารับเทรดแล้วกันประมาณนี้คือจะซื้อจะขายจะอะไรเนี่ยผมสามารถซื้อไว้หมดลงทุนไว้ได้ก่อนแล้วผมก็ค่อยมาขายปลีกของผมเอาองค์ไหนผมชอบผมก็เก็บไว้ถ้าแบบนี้ตอบโจทย์เลยผมซื้อให้ได้หมดจะเป็นพระมรดกแล้วเราเนี่ยไม่ได้ติดตามราคาหรือว่าเช่าเก่าไว้ไม่ได้เช่าใหม่ละเช่าไว้นานแล้ว20 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยอากงอาม่าอาแปะเจ้าของกิจการต่างๆเช่าพระไว้20 ปีที่แล้ว30 ปีแล้วสะสมมาเรื่อยไม่รู้ว่าอันไหนราคาขึ้นอันไหนราคาลงไม่ต้องกลัวว่าผมจะมาหลอกซื้อไม่ต้องกลัวว่าไม่รู้ราคาแล้วพระมันเล่นกัน 40,000 แล้วผมจะบอกว่าพระมันไม่เล่นเล่น800แล้วจะมาซื้อคุณแค่800ไม่ต้องห่วงหลายๆคนที่รู้จักผมดีอยู่แล้วเนี่ยจะทราบว่าเวลาผมซื้อพระผมซื้อแบบไหนผมง่ายแบบไหนและผมไม่เอาเปรียบต่อให้ไม่รู้พระก็ตามต่อให้เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมีพระมรดกอยู่ไม่ทราบว่าพระมีราคาหรือเปล่าจะใครก็แล้วแต่คนรู้เรื่องพระไม่รู้เรื่องพระผมซื้อด้วยมาตรฐานเดียวกันผมซื้อด้วยหลักมนุษยธรรมผมซื้อด้วยจริยธรรมไม่มาหลอกซื้อแน่นอนผมค่อนข้างซื้อง่ายไม่ใช่ค่อนข้างละผมชัดเจนในเรื่องของซื้อง่ายเลยไม่กดราคาแล้วก็ไม่เอาเปรียบแน่นอนถ้าเกิดว่ายังงงเฮ้ยจริงหรือเปล่าลองเข้าไปดูย้อนหลังผมลองเข้าไปดูการซื้อการขายผมในแต่ละวันหาผมที่ออฟฟิศได้เลยหรือว่าจะให้ผมไปหาที่บ้านเนี่ยในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยผมไปทุกวันอังคารแล้วก็วันพุธบางทีก็ไปอาทิตย์ละวันกลางคืนหลังจากออฟฟิศปิด5โมงผมก็จะวิ่งไปได้ให้ถ่ายรูปส่งมาในไลน์เจรจาเบื้องต้นในไลน์นะครับผมว่าหน้าพระประมาณนี้
Okay.
ID ไลน์ก็ at แล้วก็เลข3 4 ตัวแล้วก็ A พิมพ์เล็กเบอร์โทรผมเนี่ยเป็นเบอร์ส่วนตัว เปิดเครื่องปิดเครื่องเป็นเวลา 0923131331 นะครับผมหลังเที่ยงคืนนี้ก็จะปิดเครื่อง เปิดเครื่องอีกทีก็ประมาณ9โมง10โมงออฟฟิศเนี่ยตั้ง GPS อย่างเดียวว่าวุดดี้ชลบุรีได้เลยนะครับผมอยู่หมู่บ้านเดอะคันทรีเมืองใหม่ พระทุกหน้าทุกประเภท ไม่ต้องกลัวว่าจะหลอกซื้อรู้พระรู้ราคาหรือไม่รู้ราคา ไม่ใช่ประเด็น อย่างไรแล้วก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้สำหรับคนที่ยังคาแข็งใจอยู่หรือเพิ่งรู้จักผมใน EP นี้ก็ตาม ส่วนวันหยุดปีใหม่เนี่ยผมจะหยุดตั้งแต่วันที่ 24 25 ไปจนถึงวันที่ 3 เดี๋ยวใกล้ๆผมก็จะแถลงอีกทีหนึ่งนะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วพบกันต่อวุดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่งชลบุรี สวัสดีครับ